Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
สวัสดีครับชาวแคมเปอร์ ผมอยู่ระหว่างเดินทางจากชลบุรีไปแคมป์ที่สระบุรีนะครับ พอดีพี่ๆที่ใช้รถบ้านเหมือนกันเนี่ย นัดไปแคมป์พบปะสังสรรค์ แล้วก็พูดคุย แลกเปลี่ยนนะครับ อัปเดต เรื่องการปรับปรุงรถบ้าน ว่าใครเป็นยังไงกันบ้าง ในส่วนของผมเนี่ย ก็ปรับปรุงไปเยอะผมเคยทำคลิปไปแล้วพี่ๆเขาจะรู้แล้วแต่ว่าเขาอาจจะอยากดูของจริงอะไรเงี้ยว่าทำยังไง เผื่อมันเป็นประโยชน์ต่อเขาเขาจะได้ไปทำกันตามได้คุยกันในไลน์เนี่ยมันคุยกันแล้วมันไม่เห็นภาพมันไม่ชัด ก็เลยนัดพูดคุยกัน รถที่ผมทราบว่าไปคร่าวๆนะ20คัน จะเป็นรถที่ รุ่นที่ประกอบ ครบแบบเลยนะ มันมี4แบบหลักที่ไปนะ รถ Toyota 2.8 เป็นรุ่น 12 โวลต์นะ 12 โวลต์กับรุ่น 24 โวลต์ครบทั้ง 2 รุ่นเลยที่ทางแคลิบอยประกอบแล้วก็มีรถมิตซู ก็มีทั้ง 2 รุ่นเลย 12 โวลต์กับ 24 โวลต์ส่วนแชมป์เนี่ยไม่น่ามีมานะเพราะแชมป์คนจะใช้น้อยอ่ะ ก็จะหลักๆก็จะเป็น 4 แบบ แต่ปัจจุบันที่ผมทราบนะรถรุ่น 12 โวลต์เนี่ย เขาจะไม่ทำแล้ว 12 โวลต์ไม่ถึงระบบไฟที่เราใช้ในตัวโตโฮมอ่ะ ก็จะไม่มีแล้วก็จะเป็น มิตซู 24 กับ โตโยต้า 24 โวลต์เท่านั้นนะครับ เรื่องหลักๆเนี่ยที่ผมฟังมาคร่าวๆเนี่ยเขาจะคุยกันเนี่ยก็ มันก็การใช้งานทั่วไปอุปกรณ์แต่อุปกรณ์หลักเนี่ยผมเขาจะคุยเรื่องไดชาร์จอ่ะ car charge ไดชาร์จหรือ car charge ที่ชาร์จไปข้างหลังเนี่ย ว่ามันมีการ ปรับปรุงหรือพัฒนา ให้มีประสิทธิภาพ ให้ดีขึ้นเนี่ย คือมันมีรถทุกแบบเลยของผมผมก็ปรับปรุงนะของผมเป็นโตโยต้าแล้วมีพี่ที่เป็นมิตซู12 โวลต์รุ่นเก่าแล้วเขาไปปรับปรุงเขาเนี่ย แล้วมีคนที่ยังไม่ได้ปรับปรุงอยากจะปรับปรุงแก้ไขให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ย ก็จะมาแลกเปลี่ยนกันเพราะตอนนี้รถเรามาครบเลยแล้วก็มีรถรุ่นใหม่เลยเพิ่งออกมาไม่ถึงเดือน มาด้วยรู้สึกจะ2 คันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ มันก็จะได้เห็นกันครบเลยนะเราก็จะไป ดูกันแล้วก็ไปเลือกเอาอ่ะเหมือนเราไปช็อปเลือกเอาว่าเฮ้ยของใครดีแล้วเหมาะกับเราบางทีดีกับอีกคนนึงอาจจะไม่เหมาะกับอีกคนนะก็ต้องไปดูว่าเนี่ยมันไปปรับแล้วเข้าไลฟ์สไตล์เราได้นะ ของผมเนี่ย ก็จะไปเน้นเรื่อง car charge อย่าง car charge รถผมเนี่ยผมก็ปรับปรุงมาพอสมควรเลย อย่างรอบเนี้ย เนี่ยผมกำลังก็ test อยู่ผมปรับปรุงแบบว่า ตอนนี้ถ้าผมไม่มีแบตเตอรี่ข้างหลังเนี่ยแบตเตอรี่ลิเธียมข้างหลังเนี่ยผมเปิด car charge เข้าไปเนี่ย ผมใช้ไฟ เปิดแอร์อะไรเนี่ยขับรถได้เลย ก็เดี๋ยวไปให้พี่ๆเขาดูด้วยว่าผมทำไปยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนิดนึงว่า car charge เนี่ยเวลาเราขับรถเนี่ย เราจะดูสถานะมันยังไงนะมันดูจากมือถือได้แล้วก็ดูจากหน้าจอ Android เนี่ยหน้าจอที่ จอ GPS เนี่ยเราดูได้ทั้งสองแบบเลยแต่เดี๋ยวผมต้อง จอดรถก่อนดีกว่าจะได้ดูชัดๆว่า มันชาร์จกระแสเท่าไหร่ ส่วนใหญ่คนใช้จะไม่ค่อยรู้อ่ะเขาก็บอกว่าชาร์จ car charge เวลาเขาบอก car charge เปลี่ยนไดชาร์จมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันเข้าแบตละเท่าไหร่นะ เราจะต้องรู้ก็ดีเพราะเราจะบริหารถูกว่าเราเดินทางมันเนี่ยมันชาร์จเท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่มันเต็ม อย่างวันนี้ ผมต้องเปิด car charge ไป เพราะว่าไปที่แคมป์20 คันเนี่ยเป็นที่ไปเนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นที่ของพี่ท่านหนึ่งอ่ะที่เป็นเจ้าของรถเหมือนกันเนี่ย ฉะนั้นระบบไฟเขาเนี่ยมันไม่เพียงพอรถบ้านทั้ง20 คันเขาไม่ได้ออกแบบมารองรับขนาดนั้นผมว่า car charge ไปเลย นะเดี๋ยวผมจอดให้ดูว่าผม car charge แบบไหนนะครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูระบบ car charge รถยนต์นะครับ car charge คือ ไดชาร์จเนี่ยที่ชาร์จจากเครื่องยนต์เนี่ยเราจะชาร์จแบตลิเธียมข้างหลังเข้าไปที่ตัวบ้านนะครับผมทำไว้อย่างนี้นะครับ คือผมจะมีสวิตช์ควบคุมมันอีกทีนึงปกติเนี่ยเขาจะชาร์จอัตโนมัติอ่ะแต่บางทีเราต้องควบคุมมันบางทีเราไม่อยากชาร์จไงเราจะปิดการชาร์จหรือเปิดการชาร์จอันนี้ผมจะเริ่มชาร์จนะ เริ่มชาร์จเข้าไปแล้วครับเมื่อกี้มันเริ่มต้นที่3 แอมป์คือ3 แอมป์มันเป็นระบบไอตัว โซลาร์เซลล์เขาชาร์จอยู่มันก็จะบวกเพิ่มมาไปเนี่ยมันกลายเป็น 4.50 ละ แสดงว่า car charge มันชาร์จไปประมาณ 40 แอมป์อ่ะคือผมตั้งเป้าไว้ประมาณ 40 แอมป์อ่ะ เป็นอย่างต่ำอ่ะแต่ไม่ใช่ว่าชาร์จเยอะๆแล้วมันจะดีนะไม่ใช่ชาร์จเยอะๆแล้วมันจะดีนะมันก็ต้องเหมาะกับแบตอะแบตขนาดเท่าไหร่ เราอะออกแบบการชาร์จได้อยากจะชาร์จ3กิโลวัตต์5กิโลวัตต์มันทำได้หมดอ่ะแต่ผมว่าเอาให้ที่เหมาะสมอ่ะผมว่าประมาณของผมเนี่ยประมาณ 40 แอมป์ให้มันแค่เปิดแอร์ได้อ่ะ เปิดแอร์เปิดตู้เย็นอะไรได้ก็โอเคละแล้วนอกจากเราดูจากมือถือได้ใช่ไหม เราจะดูจากจอ Android เดี๋ยวผมให้ดูที่จอ Android เราลงแอป BMS นะครับ แล้วเราก็มาเช็คสถานะที่จอได้เลยก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์การชาร์จผม 96 เกือบเต็มละ นี้แรงดัน เดี๋ยวผมจะใส่ car charge เข้าไปอันนี้มันลบ 3.3 ใช่ไหมเราก็ตั้งค่าพารามิเตอร์พวก setting พวกนี้ได้ด้วยนะ เนี่ยตั้งค่าตัดค่า เซลล์ตัดเซลล์ต่ำเซลล์สูง อันนี้ผมระบบ car charge เข้าไปละ 40 แอมป์ เนี่ยก็จะประมาณนี้เราก็จะเห็นสถานะการชาร์จของเรานะครับ โอเคครับจบเท่านี้ครับ ผมมาจอดนอนที่บ้านพี่ป๊อกเจ้าของลานใกล้อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นก่อน1คืนครับ ระยะทางจากอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นไปยังสายหมอกแคมป์ประมาณ 30 กิโลเมตร ผมเดินทางมาถึงแคมป์แล้วครับ แคมป์อยู่ที่แถวบ้านนาแก่งคอยนะครับสระบุรี วันนี้ที่คุยกันมาก็มาประมาณ 21 คัน พี่ๆเริ่มทยอยกันมาแล้วครับ จะบอกว่าปกติเนี่ยผมชอบแคมป์เดี่ยวใช่ไหมไม่ค่อยแคมป์กลุ่มอ่ะ จะแคมป์กลุ่มเนี่ยปีนึงไม่เกิน 3 ครั้งอ่ะ ก็จะได้มีโอกาสเจอพี่ๆกัน ส่วนใหญ่จะคุยกันอยู่ในไลน์นะวันนี้ก็ได้เจอตัวจริงๆกันครึ่งหนึ่งอ่ะที่ผมไม่เคยเจอ ก็แอบตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับครับเดี๋ยวไปเดินไปทักทายพี่ๆครับผมไปครับสวัสดีพี่ป๊อกสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณชื่อ
พี่ป๊อก
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ป๊อกเป็นเจ้าของ ลานนะครับลานเปิดใหม่นะครับ
ครับ ร้านเปิดใหม่สายหมอกแคมปิ้ง
นะ สายหมอกแคมปิ้ง
ครับครับครับ
อยู่ไหนพี่แถวเนี้ย
อยู่ชะอมฮะชะอม ทางมาบ้านนา
มาบ้านนา
ครับครับชะอม
ห่างจากสามหลั่นประมาณเท่าไหร่
ห่างจากสามหลั่นก็ประมาณ20 โลถ้ามาทางนู้นแต่ถ้ามาทางถนนใหญ่ก็เส้นบ้านนาฮะ
20 โล มาทาง เส้นบ้านนา
บ้านนาแก่งคอยครับเส้นนี้ แล้วก็เข้ามาอีกประมาณ3 กิโล
3 กิโล
ครับก็แบบธรรมชาติครับเราเป็นลานส่วนตัว
เรายังไม่เปิดใช้เป็นทางการ
แต่ ยังไม่เปิดใช้เป็นทางการก็อยาก ถ้าใครจะมาเราก็จะเป็นแบบเปิดเป็นแบบว่า เหมาลาน
เดี๋ยวพี่พาเดินดูวิวตรงนี้หน่อยวิวนี้มันสวยพี่เนี่ย
ดีกว่า ครับ วันนี้ฮะ ถ้าตอนคืนก็มันจะมืดแล้วก็ดูดาวสวย
เราสวย
ฮะเห็นดาวตกเลยบางทีก็มีดาวตกเราก็นั่งดูตอนแรกๆเราก็ทำเพื่อมาเที่ยวเล่นกันเฉยๆครับพาเพื่อนๆมา
อ๋อแบบพักเพื่อนๆกันเอง
นั่งเล่นแคมปิ้งสน แบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรกันเงี้ยมาเที่ยว ครับแล้วตอนนี้ก็ เพื่อนกันพอดีมีแคลรี่บอยแหละแล้ว
เพื่อนเพื่อนเริ่มเยอะ
คุณชื่อเนี่ยฮะแนะนำบอกเอ้ยคือมา
<laughs>
meeting กันนิดหน่อยฮะที่คุณชื่อบอกเรื่องแคม
ครับ การใช้รถนะ
รถการใช้รถ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์
เรื่องอะไรต่างๆประสบการณ์ที่ไปท่องเที่ยวกันมาอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็เลยผมว่าโอเค
วันนี้น่าจะมากี่คันนะพี่
วันนี้เหรอฮะเห็นลงชื่อไว้21นะ
21เยอะไหม
ก็พอดีนะฮะ
พอดีร้านรับได้
แต่จริงๆมันได้ถึง25แหละแต่เราเอาพอดีเราเนี่ยก็ไม่คับแคบเกินไปแล้วก็แต่มันจะมีที่ว่างให้เรานั่งสนทนากัน
25 คัน ไม่คับแคบมาอ๋อ ร้าน
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่เคยไปท่องเที่ยวอะไรกันมาเนี่ยประมาณนะฮะประมาณนี้
ครับ ดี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 อ่ะ เดี๋ยว
ก็วิวก็อย่างเงี้ยธรรมชาติ ตอนเช้าๆก็
สวยสวยพี่
ถ้าหน้าหนาวก็จะเป็นหมอกหรือเพื่อฝนตก กลางคืนเนี่ย
กลางคืนนี้ถ้าไม่มีนอนดูดาวเห็นเลยเห็นดาวเลย
นอนโอ้โหสบายเนี่ยคือ360องศาฮะเนี่ยมอง ตอนนี้มา กี่คันแล้ว7 คันใช่ไหม
7คันละ
7 คันรวมคันของผมด้วย7 คัน ตรงนี้เราก็ปรับ กางเต็นท์ก็ได้ฮะกางเต็นท์ก็ได้แต่รถยิ่งรถแคมปิ้งรถอะไรได้หมดอะรถ
ได้หมดคาราวานได้หมดเลย
คาราวานอะไรพวกนี้ได้หมดฮะ
ก็
ทางขึ้นก็ไม่สูงจนเกินไป
เดี๋ยวเดินไปดูรถที่ชำนาญนะครับ คันนี้พิเศษครับ
ไปภาพมันนี้
มีคันเดียวเลยครับ ไปครับผม สวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาดูรถพี่พี่เขาทำหลายอย่างแต่ผมเอาอย่างเดียวพอเด็ดเลยอันนี้
เออ <laughs> มา
มาดูรถพี่เขา
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู อย่างเดียวพอนะครับ
มาดูใกล้ๆนี่ดีกว่าจอยมาดูใกล้ๆพี่เขามานี่
มา
อันนี้เป็นตัวอะไรนะพี่ตัววัด
อันนี้เป็นตัววัดจอครับนะเพราะเดิมทั่วไปวัดโวลต์จะไม่บอกได้ว่าใช้กี่ชั่วโมง เต็มหรือใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับแต่เราเป็นการพัฒนาด้วยการเขียนโปรแกรมเนาะอย่างนี้เห็นไหมครับคำว่า
อ่า ครับ
discharge ก็หมายความว่าตอนเนี้ยนะครับจะชาร์จอีกกี่ชั่วโมงเต็ม
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเราไม่ใช้อะไรเลยอะครับมันก็จะบอกเลยครับเพราะว่าทั่วๆไปจะไม่มีบอกเป็นพฤติกรรมของการใช้เนาะเป็นการเขียนโปรแกรม
อ๋อคล้ายๆทั่วไปมันเป็นแบบว่านับชั่วโมงตามว่ากินตอนนี้กินเท่าไหร่มันก็จะคำนวณแบบ
ใช่ครับ
on demand ใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่
ของพี่แบบคำนวณแบบ AI
ถูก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 จ้ะ
แบบว่ามันนับค่าเฉลี่ยด้วยว่าอาตัดเนี่ยมันก็ยังไปคำนวณด้วย
ถูกต้องครับใช่
อ๋อนี่พิเศษนี่พิเศษ
ซึ่งผมมั่นใจว่าณขณะนี้ในท้องตลาดไม่มี
น่าจะตัวเดียวผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ใช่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 ครับ
อันนี้ต้องเขียนโปรแกรมเองเลยพี่
อันนี้เขียนโปรแกรมเองครับก็ตั้งไว้ที่15นาที
โอ้ 15 ทีเก็บค่าเฉลี่ย
15นาที เก็บค่าเฉลี่ยใช่
พฤติกรรมการใช้
ถูกต้องครับใช่
เรียนรู้ตัวเราเหมือน AI เลย
ถูกต้องครับใช่หลักการเดียวกัน
อันนี้สุดยอดสุดยอด
ครับ
อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ครับ
ถ้าใครสนใจเนี่ยโหต้องเรียนรู้ลึกนะเดี๋ยวต้องซื้อต่อพี่
ใช่ <laughs> ก็ติดคุยกันได้คุยกันได้ครับ
คุยกันได้ต้องทิ้งเบอร์ไหม ต้องทิ้งเบอร์ไหมเดี๋ยวสาวๆโทรมายุ่งนะไม่เอา
ทีมเบอร์ได้ <laughs> กลัวกลัวอย่างเงี้ย
ทิ้งเบอร์นั้นตกลง
เดี๋ยวกูทางบ้าน
ดูทางบ้าน โอเคแล้ว
<laughs> ก็ ทักมาได้นะครับมาได้ครับครับ
ทักมาได้ทักมาได้ ให้อะไรนะคำแนะนำได้ถ้าไม่ซื้อไม่ขาย
คำแนะนำได้ ไม่เป็นไรครับคุยกันได้หมดครับแนะนำได้ครับโอเคครับ
ไม่เป็นไร อ๋อแล้วพี่มีอย่างอื่นอีกไหมสักการนึง
ก็จริงๆโอ้ทำมาเยอะครับ
เยอะนะพี่ 20 กว่ารายการของพี่อะ
นะครับเยอะ 30ขึ้นครับ
30มัน
<laughs> 30ขึ้น30ขึ้น30ขึ้น
อยากเอาสักอย่างไหม เอาหลักๆเลย
หลักๆเลย
หม้อต้มของพี่ก็คันแรกนี่
อ่ะ ก็ใช่
แก้จากระบบเดิมอ่ะ
แก้จากระบบเดิมครับเพราะเดิมรถคันนี้เป็น220
เป็นเหมือนที่ใช้ที่บ้านเหรอ
ที่บ้านแล้วมันกินไฟนะครับ
อ๋อคือผ่านอินเวอร์เตอร์ใช่ไหมเป็น 220
ถูกต้องถูกต้องใช่แต่นี้เปลี่ยนเป็น DC แต่ก็มีปัญหาเรื่องรถคันนี้เป็น12โวลต์
12 โวลต์
แล้วเอา12โวลต์มาใช้แล้วใช้ไม่ได้
อ๋อเปลี่ยนเป็นแบบ
ใช้ไม่ได้
DC แล้วตรงแล้วไม่ต้องผ่านอินเวอร์เตอร์แล้วแต่ยังไม่ได้ดั่งใจความร้อนยังไม่ได้ดั่งใจ
ตรงแล้ว ใช่ครับ ยังไม่ ได้ดังใจ ถูกก็เลยมาเปลี่ยนเป็นรุ่น24โวลต์แล้วใช้ step up เอา
อ๋อพี่ต้องใช้ตัว
อ๋อ
step มาช่วยนิดนึง
ใช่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 
เพื่อให้มันเพราะระบบไฟแบตเดิมที่เป็น12ใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่
อ๋อหม้อต้มเป็น24
ถูกต้องครับใช่
อ๋อปรับเหมือนรถรุ่นใหม่ๆเลย
ถูกต้องใช่เราได้ร้อนอาบน้ำสองคนยาวได้
อ๋อ ตอนนี้ไปหนาวสบายแล้ว
สบายแล้ว <laughs>
อ๋อ
ก็ตอบโจทย์
ต้องขอบคุณพี่ชำนาญจริงรู้ว่ารถพี่มีหลายอย่างแต่เดี๋ยวเวลามันเยอะต้องเผื่อๆกันอื่นบ้างนะเอา 2 รายการพอเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอาใหม่นะพี่ขอบคุณมากครับพี่ดูด
ได้ <laughs> ครับ ได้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 โอเคครับเดี๋ยวเราได้โอเคครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่โจ้
อ้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะมาทักทายถามพี่โจ้หน่อย
ครับ
พี่โจ้นี่เป็นเคสพิเศษครับใช้รถแคลรี่บอย2คันเลยนะคันนี้เป็นคันที่ 2คันแรกพี่ไปไหนแล้ว
ใช่ คันแรกไปอยู่ที่โรงงานแล้วไฟไหม้
ไม่ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวถามพี่พี่ได้ใช้คันใหม่แล้วเนี่ยมันแตกต่างยังไงพี่ความชอบความมันเป็นยังไง feeling
feeling เพราะว่าคันที่สองจะดีกว่าคันแรกหน่อยเพราะว่าแคลรี่บอยให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการเลย
อ๋อไม่ต้องมานั่งเพิ่มเติมเราบอกทีเดียวเลย
ไม่ต้องนั่งเพิ่มเติมไม่ต้องเหมือนคันแรก แต่
ต้องไปบอกทีละอย่าง
ต้องไปบอกทีละอย่างไปแก้ทีละอย่างไปขับไปใส่นู่นไฟใส่นี่ทีละ ใช้เวลา
อ๋อ อันนี้รวมเลย
นานแต่นี่ทีเดียวเพราะเราเคยมีประสบการณ์จากคันแรกแล้ว
เราสั่งทีเดียวเลย อ๋ออย่างนี้
มันก็เลยง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นแล้ว
สะดวก
รู้สึกระบบไฟพี่จะเปลี่ยนด้วยนะ24เป็นจากเดิม12
จาก 12 จากเดิม12
ใช่
เป็น 24 แล้วก็ ส่วนข้อดีข้อเสียไงผมไม่รู้เรื่องหรอก
อ๋อพี่โจ้แกแบบเป็นท่านที่แบบท่านไม่ค่อยมีความเข้าใจเท่าไหร่แต่ชอบใช้งานอยากใช้งานรถบ้าน
อยากจะใช้งานรถบ้านอยากจะเที่ยวด้วยรถบ้าน
แล้วพี่ก็ ใช่แล้วพี่เขาสนใจมากเวลาไปมีงานแคมป์กลุ่มเนี่ยจะพยายามเข้ากลุ่มแล้วก็ถามหาความรู้คือไม่เคยแคมป์เลยเนี่ยปีเดียวเก่งเลย นะ
<laughs>
นี่ก็ระบบ12 24เดี๋ยววันนี้ผมจะมาช่วยพี่เขานิดนึงว่าพอดีรถใหม่ก็ยังไม่ติดไอ้เรื่องระบบวัดลมยางเดี๋ยว
รถเก่าก็ไม่ได้ติด
รถเก่าไม่ได้ติด
ก็เลยสนใจว่าน่าจะมาติดอันนี้ใหม่
เดี๋ยวเราช่วยพี่โจติดเลยดีกว่า
โอเค
ไป
ครับ
เดี๋ยวติดไม่ยากครับเป็นตัววัดลมยางนี้ไปดู พี่โจลองอย่างนี้เลยครับพี่โจก็หมุนเปลี่ยน
หมุนเลย
จุกลมง่ายๆอย่างนี้เลย
โอ้สะดวกดี โอเคเรียบร้อย
อันนี้เดี๋ยวพี่โจดูนะครับพี่โจก็จะติดตั้งตรงไหนก็แล้วแต่พี่โจเดี๋ยวพี่โจไปเลือกเอานะ
ครับ
ก็แล้วแต่คนชอบไม่เหมือนกันคนตรงนี้คนตรงนี้ผมตรงนู้น
อ๋อตรงนู้นมารับแสงแดดหน่อยเนาะ
มัน ใช่มีโซลาร์เซลล์พี่โจไม่ต้องชาร์จมันเลย
เออ
นะแล้วก็มันก็มี
ครับ
Type C ให้พี่โจถ้าเกิดว่าแดดไม่พอพี่โจเอามาเสียบ Type C นี่ได้ชาร์จนะ
โอเคครับผมครับ
นี่ดูสัญลักษณ์แบตตรงนี้นะ
ได้เลยได้เลย
แล้วก็ นี่นะ พี่โจดูอันเนี้ยอันนี้ก็คือตามล้อเลย
ครับ ครับ
อันนี้ล้อหน้าพี่โจอ่ะซ้าย43
สี่
PSI นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราเลือก PSI นอกจากถนัดขวาเนาะ
ครับครับครับ
มันมีแบบบาร์ PSI
เออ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 
ที่ PSI ดีกว่าเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ล้อซ้ายอันนี้ก็หลัง รถบ้านเราหลังจะเยอะกว่าอันนี้ของพี่โจ
เออ โอเค ครับ
แล้วก็ผม
เราควรจะต้องให้เท่ากันไหม
นิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวพอวิ่งมันจะปรับอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่โจตอนวิ่งพี่แต่สังเกตมันจะขึ้นมาเป็น60 กว่า
เออ เหรอ มันขึ้นไปหน่อยเออ
ขึ้นพี่โจสังเกตดู
โอเคครับครับ
นะหรือพี่โจอยากจะเติมเท่ากันพี่โจไปเติมหน่อยก็ได้นิดเดียวก็ได้ละมันไม่นี่นะ
ได้ได้ได้ โอเคแต่ไนโตรเจนคงไม่เกิน
แล้วลอง ถ้าไนโตรเจนมันจะดีกว่าลมปกติคือมันจะเสถียรกว่ามันจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง
โอเค ครับ
แต่เราจะต้องเลือกปรับที่เติมจะยุ่งยากเราไง
เออ โอเค
ลมธรรมดาก็พอได้อยู่
โอเค
นะลองใช้ดูมีปัญหาไงเดี๋ยว
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอเคตั้งไว้
ครับ
ตากแดดไว้เลย
ครับ
สุดยอด
ครับครับ สวัสดีครับพี่สานิต
ครับสวัสดีครับ
แหมเพิ่งเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เออ
เคยเจอแวบๆเดี๋ยวรถพี่สานิตเนี่ยปีคันหนึ่งเป็นรถรุ่นก่อนผมอ่ะเป็นรถ24 โวลต์นะ
ไฟ24ครับ
เป็นรถระบบเลยนะพี่รถยี่ห้ออะไรนะ
มิซูครับ
มิตซูระบบไฟพี่24ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วพี่ปรับปรุงแก้ไขอะไรไปบ้างครับพี่
ก็เรื่องไดชาร์จนะฮะ เวลาเดินทางไปเนี่ย มี ลูกไปข้างหลังเปิดแอร์แล้ว พอไปถึงที่พักก็แบตไม่พอใช้หมด นะ เพราะมันเป็นเพราะว่า ไดชาร์จมันไม่พอชาร์จไม่พออะก็เลยไปเปลี่ยนไดชาร์จเป็น240แอมป์
240 แอมป์ให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ ใหญ่ขึ้น
แล้วก็ปรับปรุงระบบควบคุมไดชาร์จ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อตอนนี้ดีโอเคเลย
โอเคครับโอเค
วันดีเดี๋ยววันนี้มีเพื่อนๆมา2-3คันมิตซูเหมือนพี่เลย
ครับครับ
ก็เดี๋ยวมาขอความรู้จากพี่
ครับครับครับ
นะ เดี๋ยวให้พี่สานิตเป็น present ให้เอง
โอ้โห
แล้วพี่มีอะไรอีกไหมฮะของพี่ที่ทำ
อ๋อก็
เห็นพี่ทำระบบอะไรกันในห้อง
อ๋อห้องไฟใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ห้องไฟก็ไม่
ไหนเป็นยังไงครับ
ก็แค่เนี่ยเพิ่มพัดลมตัวนี้ถอดตัวเก่าออกแล้วก็ ใส่ตัวใหญ่ขึ้น เอเรื่องปัญหาความร้อนในตู้ก็
ระบายความร้อนได้ดีขึ้น
ระบาย ดีครับดีโอเคเลย
อันนี้คือพัดลมของเดิมมันต่างกันยังไงครับตัวนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วมัน
มันใหญ่ขึ้นพี่
แล้วก็
ใหญ่ขึ้นอันนี้มัน5 นิ้วครึ่ง
ครับ
ของเดิมมันเนี่ยมันพอดีกรอบนี่ใช่ไหมพี่
ฮะ
อืมอันนี้แรงแล้วก็ระบายดี ก็เนี่ย ความร้อนที่ผมจับความร้อนดูนะมันก็31 32ขึ้นมา32พอนั่นก็ลงไป31อย่างเงี้ย
อ๋อดูดีกว่าผมอีกนะ
อ่า
ผมยังคุมได้แค่ประมาณ35ไม่อะไรเงี้ยอันนี้ดีเพราะผมแค่ใส่พัดลม2ตัวอันนี้ดี
ใช่ เนี่ย ถอดตรงนี้ออกก็ ถอดตรงนี้ออกแล้วก็ถอดนี้ออกยิงน็อต ตัวพัดลมตัวเก่าออกสี่ตัว แล้วก็ขันตัวนี้เข้าไปเลย
อืม อืมอ๋อเออนี่ดีเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะ เรียนแบบพี่นะ
ผมว่าถ้าไปใส่เหล็กสองตัวแต่มันไม่แรงมันก็ไม่ออกมั้ง
อ๋อไม่แรงอันนี้คือมันความเร็วรอบมันเยอะขึ้นด้วย
รอบมันเยอะวีดเลย
โอวิทเลยโอ้เยี่ยมเยี่ยมอันนี้มีท่ออะไรด้วยเนี่ยพี่ทำช่องดักลมอะไรเนี่ยลองดูนี่
อ๋อ ไม่ ไอร้อนเนี่ยมันออกอย่างนี้แล้วมันก็กระจายไปทั่วใช่ไหม
อ๋อ
ผมก็ดันออกนี่
อ๋อควบคุมทิศทางเหมือนไอ้ฮูดทำอาหารเลยใช่ไหมอ๋อระบบนี้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อดีดีดีพี่
อืม
แต่ผมว่าของพี่ก็สวยนะพี่ทำระบบไฟใหม่ด้วยไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับทำ
อ๋อไปปรับระบบไฟไวริ่งใหม่ด้วย
ใช่ใช่
อืม แต่ใช้มาไม่ค่อยมีปัญหาละ
ไม่มีปัญหาเลย
อืม
ไฟไม่มีรั่วไหลไปไหนเลยจอด2 เดือน3 เดือนก็ ไม่
ไม่งอแงแล้ว
หายใช่ไม่หายเลยอ่ะหายเป็น
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์เดียวอย่างเงี้ยมันเรื่องปกติเรื่องของ
อ๋อตอนนี้เราใช้งานแบบมีความสุขขึ้นละ
ใช่
โอ้
ไม่ต้องว่า7 วันมาชาร์จทีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
โอ้ดีดีพี่ดีใจด้วยพี่
อืมครับ
ขอบคุณมากพี่นะขอบคุณครับพี่
ครับครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดินไปคุยพี่ๆนะครับแล้วเราเอาตัวนี้ มันเป็นตัวปิดท่อระบายน้ำในห้องน้ำมันกันฝุ่นกันผมเนี่ยลงไปตันในท่อครับเดี๋ยวไปฝากพี่ๆเขาเล็กๆน้อยๆไปครับผม ตุ๋ยมียังพี่ตุ๋ย มีนี่ยังผมแตกให้ ปิดเวลาเราในห้องน้ำใช่ไหม แล้วปิดท่อเวลาเราอาบน้ำมาผมเส้นผมมันลงไปปิดตอนแห้งๆนะตอนจะใช้อ่ะ
แจกคนเดียวเหรอ
แจกหมดเลยเนี่ยมันอันไม่เท่าไหร่หรอกพี่นี่ผม
แจกแล้วแจกคนเดียวพี่ไม่แจก
อันนี้คนละบ้านใช่ไหมแยกบ้านกันแล้วนะ
44,000 ปีแรกแต่ของผมทำไมจ่าย 50,000 เพราะผมไป
ไอ้เพียวมันใช้เพียวอาบน้ำมาเอาไปอันนึงเอาไว้แปะไว้ท่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขา
อ่ะนี่
แจกท่อไงแปะเวลาละไปห้องน้ำมันไม่กี่บาท
ควรมาเอารถมาด้วยเอาอุปกรณ์ใช่
เอาไป อ๋อ น้องพี่ชำนาญเหรอ พี่ไอเนี่ยเอาไว้แปะเวลาเราอาบน้ำใช่ไหมสวัสดีครับ เวลา ช่องน้ำเวลาพี่เคยใช้อยู่ใช่ไหม
ของผมนี่มาจากสระแก้ว
อ๋อยังไม่เคยใช้ใช่ไหมแปะตอนแห้งๆเราจะขึ้นออกทริปอะเวลาเราอาบน้ำผมเผิมจะไม่ลงไปข้างล่างแล้วก็ลอกเก็บออกทริป นี่พี่อะไรนะชื่ออะไรครับ
ชื่อไก่นะครับ
อ๋อโอเคพี่
ผมรู้จักพี่อย่างใน YouTube นี่แหละ
อ๋อรู้จักอยู่แล้วรู้จักอยู่แล้วใช่ไหม
ตามรอย
ตามรอยครับเดี๋ยวให้พี่ สมเกียรติครับไอเนี่ยเอาไว้แปะพี่ใช้ห้องน้ำบ้างป่ะใช้เวลาเราอาบน้ำแล้วเวลาเรา
บังไหมอ่ะบังไหมอ่ะ
เดี๋ยวเชิญพี่ชำนาญนะครับเป็นตัวแทนลูกค้ารถบ้านแคลรี่บอยนะครับกล่าวถึงแคลรี่บอยนิดนึงครับพี่
โอเคครับผมก็ขอบคุณรถบ้านแคลรี่บอยครับทำให้พวกเราวันนี้ได้มาเจอกันเนาะและสิ่งสำคัญวันนี้แคลรี่บอยแนะนำเสื้อมาให้พวกเราแถมรถ service ที่มาดูแลเราครับขอบคุณครับแคลรี่บอยครับ
ขอบคุณแคลรี่บอยครับ
เฮ้ เออ โอเค
อยากมาเจอพี่โจ้แหละผมบอกไว้ผมบอกพี่โจ้มาคนเดียวมาเต็มเลย ผมบอกมาพี่โจ้มาเถลิมเลยเต็มเลยมาตอนรับมาเต็มเลยโทรหาผมบอกวันนี้ ตอนเช้าเราทำอาหารกินกันแบบง่ายๆ ตามประสาชาวแคมป์เช้านี้เราทำข้าวต้มหมูสับกินกับปาท่องโก๋ครับ
มีพี่ก็ดีนะ แต่พี่ไปที่อื่นจะดีกว่า
ดีนะที่ไม่บอกว่าออกนอกบ้านไปก่อนพ่อ
เมื่อกินอาหารเช้าเสร็จก็ทยอยกันกลับตามฤกษ์สะดวกของแต่ละท่าน เดินทางปลอดภัยนะพี่นะเดี๋ยวไปเที่ยวใหม่
ครับ ถ้าไปแถวใต้อย่าลืมโทรไปเลย
ครับพี่
เดี๋ยวจะตามไปนอนด้วย
พี่ชำนาญไปป่ะ
เดี๋ยวเขาหา
ไปหมู่บ้านป่ะ
ครับ
บ้านสวนป่ะ
ไปดิไปดิผมไม่ได้รีบอ่ะ มันแค่นี้เอง
ไปนั่งกิน
ถูก
กาแฟอะไรหน่อย
เพราะไปบ่ายค่อยกลับผมก็ถึงเย็นพอดี
สรุปปิดทริปแคมป์กลุ่มรถบ้าน Meeting DIY เรียนรู้เข้าใจใช้งานนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ที่มาร่วมงานทั้งหมด 20 คัน ขอบคุณสถานที่พี่ป๊อกนะครับสายหมอกแคมปิ้ง ขอบคุณแคลรี่บอยที่ส่งเสื้อมาให้พวกเรานะครับ ขอบคุณทิพยะประกันภัยนะครับ ส่งล้มมาให้พวกเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ
Carryboy motorhome, our one and only joy, takes us down any road, whether near or far away. Safe and sound, no worries, we've got peace of mind. Perfectly designed, easy to use, ready for the ride. This Carryboy motorhome has all we'll ever need. Brings comfort and joy, lets our spirits roam free. Every minute's easy, smooth on any road.